กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้เรามีเน็ตฟรีของ TrueMove h จะมาแจก ลองเอาไปสมัครกันดูให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปสมัครขอแนะนำห้ามมีเงินในซิมเด็ดขาดป้องกันการโดนหักเงินค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สาม เจ็ด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ ห้า กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่สอง ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ อันนี้เป็นเน็ตพม่านะคะ แต่เราก็สมัครได้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่สาม ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า เจ็ด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ หนึ่ง กิก อายุการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่สี่ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สาม ห้า สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่ห้า ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สอง แปด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่หก ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน แปด สาม แปด แปด สาม สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สาม กิก อายุการใช้งาน หนึ่ง เดือนค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่เจ็ด ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน แปด ศูนย์ สาม สาม หก หก สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน เจ็ด วันค่ะ ลองสมัครให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ใครที่ได้ก็ยินดีด้วย ใครที่ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยค่ะ